KCM ครับบริษัท KCM e t a l Sheet จำกัดมหาชนครับ KCM ทำอะไรดูแฟตชีตก่อนสินค้าอุตสาหกรรมเนาะดูลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจขึ้นรูปแผ่นเหล็กตามรูปแบบและขนาดตามความต้องการของลูกค้าสำหรับใช้เป็นแผ่นหลังคา อ๋อแผ่นหลังคาเมทัลชีสใช่ไหมใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมนะครับอ่าคอมเมนต์บอกได้นะนะครับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ KCM รายย่อยถือ29%รายใหญ่เป็นบุคคลวีนามสกุลเดียวกันเยอะเลยก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับ ท่านแรกถือ15%แต่ท่านถัดมาท่านถัดมาจากท่านแรก2 3 4 5 6 7 8ท่านที่1ถึงท่านที่7นะถือเยอะนะถือเยอะนะนะครับอืมถือเยอะเลยแหละนะครับอืมแล้วก็เป็นบุคคลเป็นบุคคลแทบเกือบจะทั้งหมดนะครับมีไทย i n d r อยู่บ้างนะครับ0.69%ถือว่าดีถือว่าดีาดนะครับ งบการเงิน KCM วิ่งมาดูกำไรก่อนตั้งแต่ปี60นะ5ล้าน5ล้านติดลบ11ล้านปี63กำไรก็5ล้านคุณสังเกตอะไรไหม5ล้าน5ล้านติดลบ11ล้าน5ล้านซึ่งแปลว่าคำว่า5ล้านของ KCM เนี่ย เป็นงบทรงตัวแย่อยู่ปีเดียวคือปี62อืมน่าจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างคุณอยากรู้ตรงคุณต้องไปย้อนดูนะครับอืมนะครับไตรมาส3ปี64กําไร1ล้านคือโควิดก็ยังกำไรอยู่นะครับอืมโควิดก็ยังกำไรอยู่แต่อาจจะกําไรไม่เยอะนะครับการทรงตัวของบริษัทนี้จะประมาณ5ล้านจะประมาณ5ล้านนะครับแต่อย่างน้อยเขาก็ปี63กับปี64เนี่ย ถึงแม้จะเป็นวิกฤตโควิดนะก็ยังพอมีกำไรอยู่นะให้เห็นนะครับปันผลก็มีบ้างแต่ไม่เยอะนะปันผลก็มีบ้างแต่ไม่เยอะอยากรู้ว่าปันผลเท่าไหร่ต่อหุ้นกับหุ้นราคาเนี้ยนะครับบาทหน่อยหน่อยบาทหน่อยหน่อยดูที่สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นครับประมาณนี้ประมาณนี้นะนะครับปันผลไม่เยอะปันผลไม่เยอะนะครับ ก็ไปดูว่ากราฟจะโอเคกับคุณไหมนะครับแต่เท่าที่มองดูเนี่ยมองเป็นเคลื่อนไหวตามราคาวัสดุที่เขาผลิตด้วยเขาผลิตอะไรอะ่ะอืมนะครับลองไปหากันดูนะครับดูกราฟ KCM ครับราคาปัจจุบันบาท3ตังราคาเส้น200วัน98ตัง ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น200วันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหมนะครับภาพใหญ่ของ kcm ภาพใหญ่คือภาพใหญ่ที่ผมพูดถึงหมายถึงว่าภาพใหญ่คือตั้งแต่หุ้นนั้นๆเข้าตลาด kcm เข้าตลาดประมาณปี2014ไหม2ั้ย2014-2015ประมาณนี้เนาะนะครับ เก่าไหมล่ะก็ถือว่าเป็นหุ้นเก่าตัวหนึ่งถือว่าเป็นหุ้นเก่าตัวหนึ่งนะครับรอบหุ้นของเขาอยู่แบบนี้ตรงนี้คือโซนแพงตรงนี้คือโซนถูกถูกไหมจากยอดดอยสุดที่เป็นแพงลงมาถูกถูกกาลังจะไปแพงถูกไหมคุณรู้ยังว่าธุรกิจของ k c m เนี่ยทำธุรกิจอะไรแล้วมันจะเคลื่อนไหวตามอะไร ของกราฟนั้นๆของกราฟนั้นๆนะครับปรับเป็นเดรูร้รอบหุ้นไปแล้วนะว่าถูกกำลังจะไปแพงปรับเป็นเดย่ยกับตะกี้เราไม่ได้บอกว่าปรับฐานกี่บาทผมให้ดูแบบนี้ปรับฐานเตี้ยสุดเลยไอตรงที่คำว่าถูกให้มันถูกเท่าไหร่หรอเออมันถูกเท่าไหร่หรอน,นะครับ27สสตางค์27สตาง,งนะนะครับ ต้นเทนจาประมาณ40-60ตังค40์40-60ตังนะนะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้บาทหนึ่งเราคงเราคงไม่ปั้นพอตตัวนี้แหละเพราะว่ามันไกลจากราคาต้นเทนจานะครับปรับฐาน27ตังเองนะครับคุณจะไปปั้นอะไรตอนบาทกว่าๆถูกไหมคุณก็เก่งกำไรไปแล้วก็วางสต็อปลอดไปจะง่ายกว่าสบายใจกว่าด้วยนะครับ กรอบปัจจุบันของ kcm มันไกลหน่อยนะกรอบปัจจุบันเนี่ยกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแบบนี้แนวรับในกรอบปัจจุบันแนวต้านในกรอบปัจจุบันทําไมผมขีดแนวรับ2แนวมันต่ําเหมือนกันแต่เราเอาอันที่ต่ําสุดคือแนวรับในกรอบปัจจุบัน87ตัง แนวต้านในกรอปัจจุบันบาท45ตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ครึ่งทางบาท16สตังค์จุดได้เปรียบจุดได้เปรียบจุดได้เปรียบของของเวลาที่เราจะหาหุ้นเข้าเนี่ย มันควรจะเป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันซึ่ง KCM ในราคาปัจจุบันตอนนี้บาท3ตังก็อยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้บาท16ตังถึง87สตัแต่ถ้าโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือบาท16ตังถึงบาท45สาสตังนะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียมัจจุบันบาทหนึ่งตังแนวรับหลังพิงฝาไม่ใช่แปดสิบเจดตังนะเอาตรงนี้เอาตรงนี้เก้าสิบแปดสตังราคาเส้นสองร้อยวันพอดีเลยอืมเอาเป็นแนวรับหลังพิงฝาไปนะครับแนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียมปัจจุบันบครับบาทสามตังก็ราคาปิดวันนี้เลยอืมนะครับ เอา้าทำไมวันนี้ไม่ได้ปิดเขียวแล้วอัพทำไมอ่ะผมจะให้ดูว่าแท่งเทียนเนี่ยมันมีสามสีเขียวแดงเหลืองวันนี้จะยกตัวอย่างการที่แท่งเทียนปิดเหลืองที่เขาเรียกว่าโดจิโดจิแปลว่าอะไรโดจิแปลว่าเลือกทางแปลว่าเลือกทางหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ โดจิมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อืมอย่างนี้ก็ได้หรือมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อืมวาดให้ดูอืมใน google <S 2> <S 2> <S ก็มีนะครับลองไปหาดูมันเป็นลักษณะของแท่งเทียนที่ควรจะเรียนรู้ไว้บ้างอืมนะครับแต่ผมบอกก่อนว่าโดจิที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย ที่มันแปลว่าเลือกทางเลือกทางแปลว่าอะไรเลือกขึ้นก็ได้เลือกลงก็ได้ถูกปะแต่โดจิที่ผมจะเลือกเนี่ยผมเลือกโดจิในโซนแนวรับเพราะมันมีโอกาสเลือกทางขึ้นได้ถ้ามันไม่หลุดแนวรับแรกคือบาทตัง่์ต่าประมาณนี้นะประมาณนี้นะแต่ถ้าโดจิมันไปอยู่แบบนี้โดจินะ นี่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 นีถ้าโดจิมันไปอยู่แบบนี้ไส้ด้านบนยาวๆแล้วมาปิดตำ่ำโอกาสมันจะมองเป็นลงได้ไหมอืมอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวหาให้ใหม่หาให้ใหม่หหหมอ่าโดจิแบบนี้โดจิแบบนี้โดจิแบบนี้คุณดูนี่โดจิแบบนี้แบบนี้ โดจิปิดในแนวรับอีกวันยกหาย,ยกโลมีโอกาสขึ้นได้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะแต่ถ้าโดจิอยู่งบนระวังนะมีโอกาสเปลี่ยนทางลงนะครับต่อไปเข้าเรื่องผ่านโดจิไปแล้วแนวรับได้ไปแล้วแนวรับหลังพิงฝาได้ไปแล้วจุด stop loss มีแล้วนะนะครับแนวต้านแรกคือบาท3ตังแนวต้านถัดไปบาท6กตัง พวกนี้ถ้าปิดบาทหกตังค์จะดีเลยนะครับแนวต้านถัดไปบาท9ตังค์กับบาท10ตังค์แล้วกันเลยก,กลมๆตรงนี้อาจจะมีย่อนิหนึ่งนะครับแนวต้านถัดไปบาท12บตังค์แนวต้านถัดไปเป็นแนวต้านค่ากลางคือบาท16บสตังค์ชุดนี้ยังไงก็ต้องย่อบ้างครับเนี่ยมาเจอตรงนี้แต่ไม่รู้ว่ามันจะพุ่งทะลุไปแบบบาท20บาท25แล้วค่อยยอ่อหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปบาท20บาท25มันก็ต้องบาท10ก่อนเว้ยถูกไหมนะครับทีละสเต็ปสี่นะครับแนวต้านถัดไปจากค่ากลางบาท16สตังแนวต้านถัดไปบาท20ตังแนวต้านถัดไปบาท28ตังแนวต้านถัดไปบาท32ตังตัง ถ้าคุณเห็นว่ามันห่างไปมันห่างไปนะบาท3 2กับบาท4 5ที่เป็นแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ KCM เอาบาท38มาขั้นไว้อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่ได้มองถึงบาท4 5หรอกผมมองประมาณบาทบาท3 5บาท4 0ประมาณนี้อมนะครับแต่คุณอย่าลืมนะตัวนี้มันเคลื่อนไหวาตามอะไรนะครับ ย้อนกลับไปดูย้อนกลับไปดูบางคนยังงงอยู่ Kcm อะไรนะเป็นเป็นธุรกิจอะไรนะสินค้าอุตสาหกรรมใช่ไหมลักษณะธุรกิจอะไรนะบริษัทประกอบธุรกิจขึ้นรูปแผ่นเหล็กขึ้นรูปแผ่นเหล็กซึ่งแปลว่า เขามีวัตถุดิบที่มาทำเป็นเหล็กหุ้นตัวนี้มีโอกาสเคลื่อนไหวตามกราฟเหล็กโลกประมาณนี้นะนะครับดูกราฟต่อนะนะครับตัวนี้จึงวางเป็นแผนเกณงกกำไรเข่าเอ็นเราเอาไว้ที่บาท1ตังหรือ98สตังก็ได้ ถูกไหม by sell สรุปแผน KCM เคลื่อนไหวตามกราฟเหล็กโลกอย่าลืมดูกราฟเหล็กด้วยนะนะครับแนวรับแรกบาท1ตังแนวรับสต็อปลอสและเป็นแนวรับหลังพิงฝาด้วยคือ98 8ตังและเป็นราคาเส้น200วันด้วยไม่ควรหลุดหลุดสต็อปลอสนะครับแนวต้านแรกบาท3ตังวันนี้ปิดโดจิด้วยมีโอกาส เลือกทางขึ้นนะครับแนวต้านแรกบาทสาตังแนวต้านถัดไปบาท6ตังแนวต้านถัดไปบาท10ตังแนวต้านถัดไปบาท12บงตังแนวต้านค่ากลางคือบาท16ตังแต่ผมว่าชนบาท10ตังหรือบาท12งตังต้องย่อบ้างเพื่อจะกลับไปเบรกบาท16ตังนะครับผ่านได้ค่ากลางบาท16ตังเจอกันบาท20ตังบาท28ตังบาท32งตังบาท38ตังแนวต้านสําคัญในรอบนี้ของ kcm บาท45สต้าสตัง แต่ผมคิดว่าถ้ามันสะบัดบาทสิตัตงค์เนี่ยแล้วมันไปชนบาท20เนี่ยมันต้องแบบยอ่อแรงแรงสักรอบอนึงองะอืมนะครับถึงจะมีโอกาสเออมาย่าบาท10แล้วเหวี่ยงขึ้นไปใหม,ใหม่เพื่อจะไปแบบบาท32บาท38บาท45หอะไรประมาณนี้นะครับ KCM ประมาณนี้ครับอย่าลืมว่าถ้าถ้าเป็นกลุ่มพกกะพันพกะพันเช่นเล็ก ยางน้ำมัน่านหินอ่าหลายๆอย่างที่มันมีกราฟโลกดูอ่ะเหมือนกลุ่มน้ำมันเขาก็ดูกราฟน้ำมันอืมนะครับอ่ามันก็น่าจะมองกราฟในกลุ่มของเขาไปด้วยแล้วก็เลือกเทศของเราในแนวรับด้วยเช่นกันในกรณีที่คุณอยากรู้ว่า KCM จะขึ้นเมื่อไหร่ จะขึ้นมาไหร่นะจะขึ้นมาไหร่นะคุณลองตีเส้นเทนเส้นกดดูนะครับนะครับ KCM เนี่ยจะขึ้นแบบแข็งแรงได้เนี่ยควรจะเบรกบาท20ถึงบาท24ใช่ไหมแต่นั้นมันไกลไปคุณต้องตีรีบาวแรกด้วยรีบาวแรกด้วยนะนะครับ ทำไมเมื่อกี้ผมไม่ตีตรงนี้รูกไหมเพราะมันยังค่อมอยู่นิดเห็นไหมนี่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 เห็นไหมมันยังค่อมมันนี้อยู่นิดนิดแนะครับอืมผมเป็นคนไม่ละเอียดนะครับเราก็ตีนี้ไปเลยนะครับี่ตีค่อมนี้ไปเลยหายต่อห i เพราะเราเอาฐานตรงนี้นะถูกไหมเราเาฐานตรงนี้เราาฐานตรงนี้นะครับเราต้องรู้ด้วยนะเราเอาฐานตรงไหนเราจะได้ตีถูกนะครับซึ่งแปลว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ย โดจิที่ปิดเนี่ยก็เริ่มเบรคเส้นเทนเส้นกดในรีบาวแรกขึ้นมาแล้วในรีบาวแรกขึ้นมาแล้วถ้าพรุ่งนี้ปิดแบบปิดเกินบาท6ตังหรือปิดบาท6ตังพอดีเงี้ยมันก็มุมมองมาจะกราฟจะเริ่มสวยจะเริ่มเบรกเส้นเทนเส้นกดในขารีบาวแรกแล้วนะครับแต่ถ้าจะขึ้นแบบแข็งแรงจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่น,นักเทคนิคจะมองจะมองไปตรงนี้เออจะมองไปตรงนี้ จะมองไปตรงนี้แต่ผมเห็นว่ามันไกลไปมันไกลไปนะครับเราดูจากพี่วัวตัวเล็กก่อนก็ได้ถูกไหมเออนะครับไม่จําเป็นว่าเออต้องไปดูแบบหูไปบาทยี่ห้าแล้วค่อยเข้ามันก็ไม่ใช่นะมันก็ไม่ใช่นะครับเออเราดูรีบาวแรกก่อนก็ได้รีบาวแรกก็ยืนบาทห้าตังค์ยืนบาดหกตังค์ก็สวยแล้วนะครับยกเวน้นเบรกบาทสิบตังค์ไดเ้เจอกันบาทสิบห้าบา0ยี่สิบถูกไหมนะครับค่ากลางก็บาทสิบหก ครับ KCM ประมาณนี้ครับดูการว่ามันขึ้นแบบแข็งแรงตอนไหนนะครับแล้วก็ดูลักษณะแท่งเทียนไปด้วยที่เรียนๆกันไปแล้วที่คุยๆกันไปในหลายๆคลิปนะครับ KCM ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับสมาชิกหรือว่า FC ช่อง Youtube ครับต้องการเข้ากลุ่มไลน์ของช่องให้ทักข้อความเพจทักอินบ็อก์เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทักอินบ็อกซ์มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทําช่องคนเดียวนะครับผมทําเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่องก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา l ล n e ID นี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบรก UoB ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับอืมนะครับ นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชีทีเฟกนะครับอืมนะครับ